वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอการทำนายวันทั้งเจ็ดวัน อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสบดี ศุกร์ และเสาร์ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ช่วงนี้ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน เพราะประเทศของเรากำลังมีการระบาดของโรคโควิดอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกว่าครั้งนี้จะเป็น เอ่อ อะไรที่ร้ายแรงกว่ารอบแรกนะคะ ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรง อย่าไปอยู่ในที่เสี่ยงค่ะ ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน รอเพียงเวลาที่จะมีวัคซีนเท่านั้นที่จะทำให้ไอ้โรคที่มันไม่ดีเนาะ มันมีปัญหากับทุกคนนะคะ ไม่ว่า เอ่อ เราจะอยู่ในสถานภาพแบบไหน ทุกคนก็เจอปัญหา เพียงสร้างพลังใจให้กับตัวเองก้าวเดินไปข้างหน้าเท่านั้น เพื่อเราจะได้เริ่มต้นใหม่ของปีใหม่ ให้พบกับความสุขความสำเร็จทั้งปี เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรกนะคะ ว่าวันอาทิตย์ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นยังไง ช่วงนี้ก็อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไรหลายๆอย่างที่มหาเดวียังคงยุ่งยังแก้ไขไม่สำเร็จ พอวันนี้ก็ได้ลงคลิปให้กับทุกคนในประจำสัปดาห์นี้ค่ะ วันอาทิตย์สับสนกับบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ ไม่รู้จะเลือกทางไหน ไม่รู้จะเลือกอะไร สับสนสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์กลุ้มเป็นกังวล คำพูดนี้อาจจะเป็นด้วยความเป็นห่วงหรืออะไรบางอย่าง แต่มันก็ทำให้เราต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลกับคำพูดค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาค่ะ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน กิจการการค้าการขายจะประสบความสำเร็จ ที่ผ่านมาจะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล สัปดาห์นี้เกณฑ์การงานค่อนข้างแก้ไขคลี่คลายไปได้ค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะ จะได้โชคจากคนอายุน้อยกว่า คนอายุน้อยจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ อาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นบริวาร จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ ระมัดระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังเกณฑ์โดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้นค่ะ หัวใจระมัดระวังความเจ็บปวด ทรมานใจ การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง ไม่เข้าใจกับความรัก หากคนโสดให้ระมัดระวัง คนที่เข้ามายังไม่ใช่ หากใครมีคู่อยู่แล้วระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียง ความไม่เข้าใจเกิดขึ้นค่ะ คนทางไกลคิดถึง หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจเป็นช่วงนี้คนทางต่างประเทศไม่สามารถไปมาหาสู่กันได้ก็อาจจะเป็นการติดต่อทางโทรศัพท์ การติดต่อทางอินเทอร์เน็ตนะคะ จะได้รับการติดต่อจากคนทางไกลค่ะ คนสูงขาวจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล บุคคลนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนบริวารของคุณนะคะ เขาจะทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวล บ้านที่อยู่อาศัยจะให้โชค บ้านจะให้สิ่งที่ดีๆ การต่อเติมบ้านใหม่ทำบ้านใหม่ บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ เลขที่บ้านสามารถนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ จะมีโชคจากที่อยู่อาศัยค่ะ สรุปสัปดาห์นี้สำหรับคนวันอาทิตย์ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การงานคลี่คลายแก้ไขไปได้ผ่านพ้นอุปสรรคกับการงาน ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เกณฑ์การเงินค่อนข้างผ่านพ้นอุปสรรค สิ่งที่มีอุปสรรคอยู่แต่แก้ไขคลี่คลายไปได้ค่ะ แม้จะไม่ได้ดังใจแต่ก็แก้ไขคลี่คลายไปได้ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดอาจจะมีเกณฑ์ความเจ็บปวดในบางอย่างกับคนที่รอคอย หรือคนแอบปิ๊งจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล ส่วนคนที่มีคู่อาจจะมีอุปสรรค การทะเลาะเบาะแว้งการพลัดพรากการจากลาความไม่เข้าใจค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ถอนเอกสารต่างๆ ที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ การเงินจากธนาคารจากแหล่งเงินกำลังจะได้เข้ามาในมือค่ะ เงินก้อนเงินตกเบิกนะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้น เหมือนเราอยู่ในที่มืดมิด ช่วงนี้ก็จะโผล่พ้นออกจากความมืดมิดพบกับแสงสว่างสิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามาค่ะ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี ข่าวไม่ดีสิ่งไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันกับตัวเราค่ะ สิ่งที่หวังเหมือนหมากับดวงจันทร์หวังอะไรสักอย่างหนึ่งแต่แล้วความหวังความฝันนั้นไม่ได้ดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ ความรักก็ขอให้ระวังเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้นค่ะ จะได้เจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้ง รักเก่า return มารักใหม่ก็เป็นไปได้ เคลียร์ปัญหาเก่าๆเพื่อสะสางในบางสิ่งบางอย่างนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ขององค์มหาเทพมหาเทวี จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ บูชาศรัทธาในพระองค์พระองค์จะนำทางค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับการเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัด การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายในบางสิ่งบางอย่างค่ะ ชีวิตช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การแปรปรวนเปลี่ยนแปลงค่ะ การเงินจะมีเข้ามาแต่ไม่เยอะ เป็นเงินเล็กน้อย เป็นเงินรายได้พิเศษที่กำลังจะเข้ามาในมือค่ะ จะได้ของขวัญ ของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับที่กำลังจะได้เข้ามา อาจจะไม่มีคุณค่าทางวัตถุ อาจจะมีคุณค่าทางจิตใจก็ได้ค่ะ ของขวัญปีใหม่ อาจจะได้ด้วยตัวเอง หรือมีคนฝากคนนำมาให้ก็เป็นไปได้ค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจค่ะ จะได้โชคได้เงินจากคนทางไกล โชคจากทางต่างประเทศ การเงินจากทางไกล จะมีเข้ามาทำให้คุณได้ยิ้มชื่นมื่นค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์การงานค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ อาจจะต้องแก้ไขคลี่คลายอะไรเก่าๆ แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้มันจะไม่ได้ดังใจ แต่ก็จะแก้ไขคลี่คลายอุปสรรคไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์ความรัก เกณฑ์ความรักช่วงนี้ คนมีคู่ระวังเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้น และอาจจะมี return รักเก่า return มารักใหม่ ระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าเกิดขึ้นค่ะ ส่วนคนโสด อาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้กับคุณ พิจารณาให้ดีเกณฑ์ความรัก มันก็อาจจะได้พบเจอใครบางคนค่ะ อาจจะเป็นไปได้ที่จะได้คบกับคนนี้ไปอีกยาวนาน ดูให้ดีนะคะ บางทีเมื่อเราได้ตัดสินใจเลือกไปแล้ว มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องยอมรับกับบางสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมีสติในการตัดสินใจค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน รายได้พิเศษกำลังจะมีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ และอาจจะได้ของขวัญของมีค่าด้วย แล้วก็มีเกณฑ์เงินจากธนาคารจากแหล่งเงินจากสถาบันการเงินค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารค่ะ เกณฑ์เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือ อาจจะเป็นเงินก้อนเงินตกเบิก หรือเงินที่คุณลงทุนไว้ แต่ถ้าไม่มีอาจจะเป็นโชคลาภเข้ามาในมือของคุณ เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือค่ะ เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความมีชัยชนะเหนือศัตรูหรือเหนือคนรอบข้างค่ะ วันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีความทุกข์ความทรมานใจอุปสรรควันเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศ การค้าขายออนไลน์ต่างประเทศ หรือติดต่อกับคนทางไกล เกี่ยวข้องกับคนทางไกลค่ะ จะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากการเป็นนายหน้าจะได้เข้ามาในมือค่ะ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวล จิตใจปล่อยวางมีสติแล้วจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ จะมีโชค มีลาภ มีเกณฑ์สิ่งดีๆเข้ามา หากคนโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ หากใครที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรเกิดขึ้นค่ะ เกณฑ์การงานค่อนข้างไปได้เรื่อยๆ มีอุปสรรคบ้าง มีความไม่เอ่อไม่ได้ดังใจบ้าง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายไปได้ บางทีคนเราเนาะมันก็ไม่ได้มีความสุขเสมอไป อาจจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาที่ทำให้เราต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล ขอแค่เราแก้ไขคลี่คลายไปได้ ทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นค่ะ คุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ งานอันใหม่ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา คนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจค่ะ คนมีคู่ก็จะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ แต่ความกลุ้มใจทุกข์ใจเป็นกังวลใจก็ยังคงมี เดี๋ยวก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามา แต่คุณก็จะแก้ไขคลี่คลายไปได้ค่ะ อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังการโกหกค่ะ บางครั้งการโกหกก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไป บางทีเราก็อยากซอฟกับคนบางคน ซอฟๆ คือไม่ให้เขาต้องคิดเครียดวิตกกังวล มันเลยกลายเป็นการโกหกปิดบัง แต่บางทีถ้าเราพูดความจริงไปมันก็จะสบายใจมากกว่าการโกหกค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เกณฑ์การเงินค่อนข้างดีปังๆในสัปดาห์นี้ ทั้งเงินก้อนเงินตกเบิกเงินโชคลาภเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือ การเงินค่อนข้างปังค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก เกณฑ์ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ หากใครมีคู่มีเกณฑ์การมั่นหมายแต่งงาน หรือการตั้งท้องมีบุตรเกิดขึ้นค่ะ แต่ในเรื่องของเกณฑ์การงานอาจจะบริวารทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายผ่านพ้นไปได้ค่ะสัปดาห์นี้คนวันอังคารดวงค่อนข้างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก การเดินทางก็ปลอดภัยไม่ได้มีอุปสรรคปัญหา ส่วนสุขภาพก็อาจจะมีอ่อนเพลียเหนื่อยบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะ คนทางไกลจะติดต่อส่งข่าว หากคุณรอคนทางไกล คุณจะได้ข่าวจากคนทางไกล ความรักคนที่มีคู่จะมีความสุขกับความรัก ได้โชคจากคนที่คุณรัก หากใครยังโสดอาจจะพบเจอใครบางคนค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวนมีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตกกังวลใจ คิดมาก คล้ายๆกับความเป็นห่วงบริวารอะไรประมาณนี้ค่ะ จะได้เงินจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ ชีพจรลงเท้า จิตใจแปรปรวนอยากไปนู่นมานี่ ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่ จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะ คนอายุน้อย เด็กบริวารจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล คุณอาจจะมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับเด็กกับบริวารค่ะ การเงินมีไม่เหลือเก็บช่วงนี้มีเข้ามาจ่ายออกไป คือคล้ายๆกับว่าไม่ค่อยอยู่มือเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ การเดินทางไกลต่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนต่างชาติต่างภาษาค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล ช่วงนี้ต้องได้แก้ไขคลี่คลายเรื่องเก่าๆค่ะ ผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่หัวหน้างาน จะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล จะมีอุปสรรคปัญหากับผู้ใหญ่หัวหน้างานให้ระมัดระวังด้วยค่ะ คนทางไกลจะเดินทางหรือส่งข่าวติดต่อมา ไม่อย่างนั้นคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้นค่ะ อุปสรรคปัญหา จะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ถึงแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกุ้มเป็นกังวล คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นคลี่คลายไปได้ค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เกณฑ์การงานค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ อุปสรรคปัญหากับลูกน้องกับบริวาร หรือผู้ใหญ่ คือจะมีทั้งกับบริวารของคุณเองหรือกับผู้ที่อยู่เหนือคุณค่ะ ผู้ใหญ่อาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล เพราะฉะนั้นช่วงนี้เกณฑ์การงานก็ขอให้ระมัดระวัง ทำอะไรก็มีสติให้รอบคอบ อย่าปล่อยงานให้ทิ้งไว้จนทำให้เราต้องรับภาระหรือต้องเหนื่อยค่ะ อาจจะมีปัญหาหน่อยในช่วงสัปดาห์นี้ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์ความรัก หากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ แต่หากใครที่มีคู่ก็มีความสุขความรักดี แต่จะมีเรื่องเก่าๆทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ เกณฑ์การเงินจะมีโชคจากคนผิวสองสี แต่ช่วงนี้การเงินไม่ค่อยเหลือเก็บ รายจ่ายกับรายรับพอๆกัน เพราะฉะนั้นเราควรประหยัดในสิ่งที่ควรประหยัดค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ช่วงนี้ยังคงต้องเหนื่อยกับเกณฑ์การงาน มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายๆสิ่งที่สุมรุมเราไว้ ช่วงนี้คุณต้องแก้ไขคลี่คลายค่ะ คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคมาให้ หรือผู้หญิงที่มีอายุจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ ยังคงมีอุปสรรคปัญหาที่ต้องทำต้องจัดการ แต่จะแก้ไขคลี่คลายไปได้ เกณฑ์การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย จะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วย เพราะเกณฑ์การเงินช่วงนี้รายจ่ายมากกว่ารายรับให้ระวังการใช้จ่ายค่ะ การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง ระมัดระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้น ความไม่พอใจการทะเลาะเบาะแว้งกับบริวาร ยังคงต้องเหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ ลึกๆในใจความรักจะมีเรื่องเศร้า ทุกข์ทรมานใจ บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรัก มีเรื่องทุกข์ทรมานใจกับคนรักกับคู่ครองค่ะ การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป มีไม่ค่อยเหลือเก็บในช่วงนี้ คล้ายๆกับว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอาจจะเป็นทั้งในเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการงานก็เป็นไปได้ค่ะยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเองต้องสู้ด้วยตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะมีเรื่องที่ต้องแก้ไขจัดการค่ะการงานสูงรุมเร้ามีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะมีเข้ามาแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายมันไปได้ค่ะทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะเหนื่อยหน่อยนะคะช่วงนี้สำหรับชาวพฤหัสบดีสรุป สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเกณฑ์การงานค่อนข้างเหนื่อยมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้าไม่ว่าจะเป็นงานราชไม่ว่าจะเป็นงานหลวงค่อนข้างเยอะต้องต่อสู้ฝ่าฟันประสักแต่คุณจะสามารถแก้ไขคลี่คลายผ่านพ้นไปได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักใครที่มีคู่คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรักแต่หากใครที่ยังโสดอาจจะมีเกณฑ์ความผิดหวังความเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะแต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ต้องมีสตินะคะเพราะช่วงนี้อารมณ์ของชาวพฤหัสบดีค่อนข้างแปรปรวนค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินระวังในการใช้จ่ายเพราะจะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไประมัดระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะเพราะจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกณฑ์การเดินทางไกลยังคงเงียบๆค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ระมัดระวังสุขภาพอาการเจ็บป่วยไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เกณฑ์สุขภาพขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางหรือติดต่อกับคนทางไกลค่ะเกณฑ์ความรักช่วงนี้คุณจะมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันหากมีคู่ระวังรักซ้อนซ่อนรักหากคนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะ การงานไม่ค่อยได้ดังใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการคิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับการเฉลิมฉลองเลี้ยงฉลองงานสังสรรค์งานกินเลี้ยงงานแสดงความยินดีค่ะระมัดระวังสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีมารร้ายของไม่ดีสิ่งไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะเกณฑ์การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองช่วงนี้เงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ ผู้ชายผิวสองสีจะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะเกณฑ์ความรักระวังรักซ้อนซ่อนรักรักคนมีเจ้าของอวบพัวพันอีลุงตุงนางเกี่ยวกับเรื่องความรักมือที่สามค่ะเกณฑ์การงานจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเกณฑ์การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลายแม้ไม่ได้ดังใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังแต่จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงรถไฟชนกันความลับรั่วไหลก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวัน สุขในช่วงสัปดาห์นี้ เกณฑ์การงานแม้จะไม่ได้ดังใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ แต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หัวหน้างานทำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคเกี่ยวกับการงานไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน มีเข้ามาจ่ายออกไปจะได้เงินก้อนเงินตกเบิก หรือเงินจากสิ่งที่คุณลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา การเงินเป็นไปโดยปกติค่ะ แม้จะไม่ได้มีมาก แต่ก็ไม่ได้มีเกณฑ์การติดขัดค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์ความรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ ระวังรักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้น คนโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ แต่ดูให้ดีระมัดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ หรือใครที่มีคู่อยู่แล้ว ระวังรักซ้อนซ่อนรักทำให้เกิดปัญหารักสามเศร้าเกิดขึ้นค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี แต่สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ ระมัดระวังการเจ็บป่วยดูแลสุขภาพด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลาย เดอะซันช่วงรุ่งโรจน์แห่งชีวิตกำลังจะก้าวเข้ามา แต่บริวาร ยังคงไม่ได้ดังใจ ยังไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้ plan ไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ เกณฑ์การเงินระวังการใช้จ่ายจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น ช่วงนี้การเงินขอให้ save ประหยัดด้วยค่ะ สิ่งที่หวังยังไม่เป็นดังใจ คิดไว้ plan ไว้แต่ไม่เป็นดังใจ ยังคงผิดหวังไม่ได้ดังใจค่ะ สุมรุมเร้าในบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำต้องจัดการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มีเข้ามา แต่คุณต้องแก้ไขคลี่คลายมันไปให้ได้ค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ของมหาเทวีจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ คนอายุน้อยจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ อาจจะเป็นลูกเป็นบุตรเป็นหลาน เป็นคนที่อายุน้อยจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ สิ่งที่หวังที่สุด เกณฑ์ความรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์ คนที่มีคู่คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรักค่ะ หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ บางสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอต้องชดใช้ หากคุณพบเจอชดใช้คุณก็จะเจอในสิ่งที่ดีๆผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ลึกๆในใจแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล แต่ก็ไม่สามารถพูดกับใครได้เพียงได้แต่เก็บไว้ บางที เราต้องปล่อยวางให้ได้ คล้ายๆกับ พยายามที่จะดึงในบางอย่างออกมาอย่าเก็บไว้ในใจ หากเราเก็บไว้นานมันเหมือนความอึดอัดแล้วมันจะระเบิด พยายามหาใครสักคนที่เราไว้ใจแล้วระบายกับเขาแล้วเราจะผ่านพ้นค่ะ การงานจะประสบความสำเร็จ แม้จะมีเรื่องเข้ามาก็ตามคุณจะแก้ไขคลี่คลายไปได้ค่ะ คือบางทีต้องคิดค่ะบางที คือสิ่งที่เราพูดมันมันก็ใช่อยู่หากไม่เจอกับตัวเองเราก็ไม่รู้ว่าเหมือนเสี้ยนที่มันอยู่ในมือเรา หากคนที่เขาไม่รู้ไม่มันไม่ได้เจอกับตัวเองเขาก็ไม่รู้ว่ามันเจ็บหรือไม่เจ็บก็รู้อยู่อาจจะเจ็บแต่ไม่อาจจะ คาดเดาได้ว่าแค่ไหน ความทุกข์ก็เหมือนกันค่ะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาเจอเขาทุกข์แค่ไหน ก็เพียงแต่รู้ว่าเขาทุกข์ เพราะฉะนั้นบางทีมันต้องได้เจอกับตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้เรา ผ่านพ้นได้คือตัวเราเอง เราจะต้องพยายามที่จะดึงตัวเองออกมาให้ได้ สร้างพลังบวกให้กับตัวเองแล้วเราจะแก้ไขคลี่คลายมันได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปของคนที่เกิดวันเสาร์ก่อนนะคะ เกณฑ์การงานแม้จะเหนื่อย แม้จะไม่ได้ดังใจ แต่สุดท้ายท้ายสุดคุณจะประสบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองสิ่งดีๆเดือดซันเข้ามา แม้จะมีอุปสรรคปัญหา คุณจะแก้ไขคลี่คลายไปได้ในเรื่องของเกณฑ์การงานค่ะ แล้วค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์ความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก การตั้งท้องมีบุตรความสุขความสำเร็จ แต่หากใครที่ยังโสดยังคงต้องเหงาเดียวดายกับความโสดต่อไปค่ะ เกณฑ์การเงินระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นค่ะ การเดินทางไกลมีบ้างประปราย สุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนค่ะ มหาเทวีสรุปครบแล้วทั้งเจ็ดวัน ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นบุญให้กับ ตัวเอง คือไม่ได้เพื่อกับมหาเทวีอย่างเดียวนะคะ บางครั้งเราแชร์ให้คนอื่นได้รู้ ได้เข้าใจ คืออาจจะมีหลายๆคนที่กำลังทุกข์กำลังเศร้าที่ต้องการกำลังใจ บางทีกำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรค สร้างพลังใจให้กับตัวเองก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนนะคะ หากมีอะไรที่มหาเทวีช่วยได้ก็ สามารถ inbox เข้ามาเพื่อพูดคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ